สวัสดีครับ พบกับ channel นะครับ PEENHUTT THE SKY นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หลบโควิดกันนะครับ เราก็ยัง อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่บ้านช่วยชาตินะครับ ก็มีคนท้ามานะครับว่าให้ เราเปิด ช่องนะครับ ด้วยท่าที่แปลกๆครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ทำดูนะครับ มาลองดูใหม่กันครับ สวัสดีครับ มาพบกับ channel นะครับ PEENHUTT นัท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  The Sky เป็นยังไงบ้างครับกับท่า ใหม่ครับ อาจจะทำให้คนคลายเครียดได้นะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับว่า เรามีคลิปอะไรมาให้ดูในคลิปครับ ไปดูกันเลยครับ ฝากช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ที ช่องผมคนนี้ ช่อง PEENHUTT THE SKY ช่อง PEENHUTT THE SKY
เดาหน้า
เดี๋ยวรอพี่กั๊กก่อนนะครับ รอบนี้ดีเจไม่ต้องเนาะเพราะเราปฏิบัติตามคำสั่งเราไม่ได้ใช่ไม่ใช่ แปลว่าอะไรครับไข่ห้า
ไข่ห้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวภาษาเหนือวันนี้ขอเสนอคำว่าไข่หากนะครับ
อยากอ้วก
ครับแปลว่าอยากอ้วกนะครับ เอาละครับ ไปยืนตรงๆกันหน่อยครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นครับ
เต้มคนไง
บอบอเล่นรวมกันนะ
โอ้ยังต่ำอ่ะ
กัดจะเล่นเหรอ มาโอนโอนโอนเสร็จหรือยัง บอลบอลจะเล่นหรือบอลจะเป็นกรรมการชื่อพอ
ฮะ
จะเล่นหรือเป็นกรรมการชื่อดู
กรรมการดีกว่าไอ้ตั้งขนมนะ
เออ <laughs> มือจะเอเลย ครับ
ถ้าบอกสับถ้าถ้าบอก
คน คนพี่เบอร์เจ็ดครับ
ไอ้ต้องให้ขนมมันนะมันเป็นกรรมการ
คน คนพี่เบอร์เจ็ดครับ พี่จะยืน
ไม่ใช่เล่นแล้ว
ตรงข้ามกับคำสั่งนะครับ ตรงข้ามนะครับ
ไม่เป็นกรรมการตั้งขนมมันนะ
เดี๋ยวเราต้องทดสอบก่อนหนึ่งรอบ
ไม่ไกลๆอะ
เปิดเพลงอ่ะ
ทดสอบก่อนนะครับ ไม่ต้องเปิดเพลงครับ รอบนี้ทำตามคำสั่งครับ
ไกลมัน
ไม่ต้องแดนไม่ต้องมีเพลงครับ ฟัง อันนี้ไม่ต้องเต้นครับ เดี๋ยวทดสอบก่อนนะครับ
เพื่อนจะเดินอ่ะ
นั่งลง
นั่งลง
เอ่อแบบถ้าแบบนี้ถือ ถ้าแบบนี้ถือว่าตกรอบนะครับ
อ๋อนี่กันนี่กันอ๋อ
เข้าใจครับ กรุณาฟังครับ
พูดละ
ตรงข้ามกับคำสั่งครับ
อ๋อ
ถ้าคำสั่งให้นั่งก็คือยืน ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเชื่อมากก็ได้ครับ
เดี๋ยวหน้าคนคนเล่นตัวดีกว่า
แต่ครับผม
มาเล่นมาเล่น
พร้อมหรือยังครับ หนึ่ง สอง สาม ยืนขึ้น ยืนขึ้น ขยอกแล้วขยอกสี่คนออกเลย
ยังมายืนเลย
เออรอบ เออ รอบรอบนี้เดี๋ยวมาซ้อมกันได้อะ เอาละครับ หนึ่งสองสาม ยืนขึ้น นั่งลง นั่งลง
คุณจ้าบ
หันหันซ้ายครับ
หันหน้าก็หันหันขวา
หันขวา เดี๋ยวกันไม่ไม่มาหันหน้ามาจี้มาหันหน้ายิ้มหันหน้าเป็นกับหมดตัว
กลางยืดดิ
ฮะ
กลางยืดดิ
จะยืนตรงข้างหลังนี่
นั่งลงครับ เนี่ยมันลึกนะมาบล็อกให้นั่งลงนั่ง ยืนขึ้น นี่คือเด็กที่ไม่เชื่อฟังนะครับเขาบอกให้ยืน
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
ยืนขึ้นก็จะนั่งลงนะครับ อะไรครับ
เข้าใจไหม
ยืนขึ้น
บอกแค่ได้บอกแค่ได้
เอ็ดพยานพยานเยอะครับพี่ออกไปก่อนครับ ห้ามห้ามกระดุกกระดิกครับเรามาจับมาจับตาดูคนที่ทำคนออกแล้วกันครับ
อย่างนี้ดีกว่า
ยืนขึ้น
เอ๊ะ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 
เอ้ยใครเนี่ยเนี่ย ใครเนี่ยเนี่ยเอ้ยไอ้นั่นที่แล้ว
เราห้ามกระตุกกระติก เอานะครับ นั่งลง เออมันมันออกไปแล้วจะออกไปแล้ว นั่งลง ลึกไป ยืนขึ้น มันก็จะไม่เมื่อยหน่อยนะครับ
กุ้งฮักกุ้งฮัก
บ้า
เอามือขวาแตะหัวเพื่อน
ก็แค่มาสั่งเลยนะแค่มาสั่งไม่ได้น่าจะห้าว
ตรงข้าม
มะพร้าวมือขวามะพร้าว
ไอ้บอลเหรอไอ้ไอ้
เอา
เออกระตุกแล้วออก
ไอ้นั่นเหรอ
เดี๋ยวกัน
โอ้ย
เดี๋ยวกันเหลือแล้วโอมันตีกันไง
เป็นตับบัง
เอามือออก
จะกัดนะ
ไม่ต้องเอามือออก ยืนขึ้น นั่งลงมือซ้ายจับหูเพื่อน จับหูเบาๆห้ามบิดห้ามบิด ปล่อยมือ ลึกลึกไป บางทีมันจะดื้อๆหน่อยนะครับไม่ต้องปล่อยมือ ยืนขึ้น ใครลงใครลงช้าเราเราจะถือว่าอันนี้ครับ
ไอ้นั่นแบบแบบใช่มันนั่งแต่
แล้วก็ยืนขึ้นหนึ่งครั้ง <laughs> ชอบขยับ เราเราเห็นในกล้องครับห้ามกระตุกกระติกครับ เหลือสี่คน นั่งลง
เอ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อน
หันซ้าย หันขวา
เฮ้ย ไอ้กัน ไอ้อย่ามาหาหนูตามเพจ
มันต้องยินใจงู
มันมันมันหันมันหันตัวต้องยืนเออ
กระหันซ้าย หันขวา
ขวา ได้ไอ้มาหันตะเพง มาหันตะเพ
จะมันจะมันจะมัน
เอ้ากลับกลับหลังหันก็ได้กะกระตรงข้าม
เออ
เออ
หัวเราะ ให้นะ หยุดหัวเราะ บอล บอลหยุดหัวเราะหยุดอยู่ ไม่ต้องหยุดหัวเราะ เอ้ยอมทำไมใครหัว
อ้าว
เปิดให้ เปิดให้แล้วทำไมใครหัว ตอนนี้เหลือสองคนนะครับ เหลือพี่กัต
บอกว่า
กับพี่โอ นั่งลง ยืนขึ้น นั่งเบาๆครับยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อน
แต่น่ะ กระถามไหม
ยืนขึ้น
แหมเดี๋ยวรู้เรื่องอะไรกี่แหละ
มันเป็นท่าเป็นท่า
หน้าไปขอ
นั่งลง
ไปขอไปขอข้าง
จับกะ
รบถือใช่
เอามือซ้ายจับมือซ้ายเพื่อน
มึงซ้ายเพื่อน
เบาเบาจี้หัว เราเนี่ยมันกัดได้ เออไปไปเอาไป
สาม
เสมอกัน
เอาเอามือขวา
เอามือซ้ายจับหัวพวกหูขวาเพื่อน
โบข้างขวา
อ่าโบพีชโบข้างขวา อ่ามีกัดได้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ที ช่องพี่นัทคนนี้ ช่องพี่นัท The Sky ช่องพี่นัท The Sky